สวัสดีค่ะทุกคน พบกับสายป่านอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยสายป่านอยู่ที่อาณาจักรรถยนต์ป้ายแดงที่ใหญ่ที่สุดย่านสุวินทวงศ์ซึ่งวันนี้เนี่ยสายป่านมีภารกิจกำเงินมา 4,000 บาท สามารถออกรถรุ่นไหน แบรนด์ไหนได้ที่มหานครออโต้กรุ๊ปซึ่งคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่ถูกใจสำหรับคนที่อยากออกรถใช้งบน้อย และผ่อนสบาย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเงิน 4,000 บาทของเราเนี่ยจะออกรถรุ่นไหน แบรนด์ไหนของที่มหานครออโต้กรุ๊ปได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตฉีดมือนิดนึงค่ะค่ะ
ได้ค่ะ นี่ พี่ขาพอดีอ่ะหนูมีงบอยู่แค่ 4,000 แต่อยากออกรถที่มาสด้านี้พี่มีรุ่นไหนแนะนำสำหรับคนงบน้อยไหมคะ
โอ้มีค่ะ เดี๋ยวเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่างบแค่ 4,000 ออกอะไรของมาสด้าได้ไปดูกันเลยค่ะ
รุ่นนี้เลยค่ะ Mazda 2 ดาวเริ่มต้นเพียง 3,900 บาท เท่านั้น เป็น S Letter รุ่นรองท็อปค่ะ ราคา 648,000 บาท
และอย่างเงี้ยค่ะราคาดาวเท่านี้แล้วจุดเด่นของมันมีอะไรบ้างคะ
ค่ะจุดเด่นของมันที่ให้มาพร้อมแล้วก็ครบครันเลยนะคะ จะเป็นล้อแม็กขนาดขอบ 15 ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ไฟให้มาเป็น LED projector ค่ะ เป็นไฟเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะคะ ในส่วนของกระจังทางด้านหน้านะคะ ออกแบบให้มีความหรูหราและทันสมัยนะคะ มีขนาดใหญ่มากขึ้นนะคะ เพื่อระบายความร้อนได้ดีค่ะ ส่วนทางด้านภายในนะคะ เป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วที่ให้มาด้วยนะคะ รองรับ Apple CarPlay ด้วยค่ะ แล้วก็เบาะที่ให้มาก็ยังเป็นเบาะหนังแท้ด้วยนะคะ เป็นโทนสีฟ้าค่ะ
ถือว่าดีไซน์ภายนอกแล้วก็ออปชันก็คือจัดเต็มกับราคาดาวแค่
ใช่
3,900 บาท
ค่ะ ดาวเริ่มต้นเพียง 3,900 บาทเท่านั้นค่ะผ่อนเพียง 8,000 กว่าบาทต่อเดือนค่ะ
ก็คือดีมากๆเลยสำหรับ Mazda 2 ที่แบบสามารถขับในเมืองหรือว่าเป็นรถครอบครัวก็ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วราคาดีขนาดนี้คะมีของแถมหรือมีอะไรให้ไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ ลูกค้าที่สั่งจองในวันนี้นะคะ จะเป็นจองออนไลน์หรือจะจองที่ในโชว์รูมนะคะ จองวันนี้รับฟรีชุดแต่งรอบคันไปเลยค่ะ
โอ้ ถือว่าคุ้มมากราคาดาวขนาดนี้ผ่อนไม่แพงและของแถมฟรีชุดแต่งรอบคัน
ใช่ ใช่
แล้วอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดมีลูกค้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ติดต่อได้ที่ช่องทางนะคะ เป็นเบอร์กลางเลยค่ะ 020891478 หรือสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางที่ลงใต้ลิงก์ด้านล่างเลย
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่แม่พลอยมากๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
และเดี๋ยวเราจะพาไปดูต่อไปนะคะว่าเงิน 4,000 ของเราเนี่ยสามารถไปออกรถรุ่นไหนได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ค่ะและนี่เราก็อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเรามีเงินแค่ 4,000 เนี่ยจะออกรถยนต์ฟอร์ดรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย สวัสดีค่ะพี่ขาหนูมีเงินอยู่
สวัสดีครับ
4,000 เนี่ยหนูสามารถออกรถยนต์ฟอร์ดรุ่นไหนได้บ้างคะ
รุ่นนี้เลยครับ รุ่นนี้เป็น XL Plus Sport นะครับใช้เงินดาวน์อยู่ที่
ค่ะ
3,900 บาทครับ ตัวนี้เป็นกระบะยกสูงนะครับ ที่ราคาถูกที่สุดของท้องตลาดเลยครับฮะ
แล้วอย่างนี้มันมีจุดเด่นยังไงบ้างคะคันนี้
จุดเด่นเหรอครับก็คือสามารถลุยน้ำได้ 80 เซนครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับตัวนี้บรรทุกน้ำหนักได้ 1,300 กิโลครับตัวนี้เครื่องก็คืออยู่ที่เครื่อง
โอ้ค่ะ
2002 นะครับ ตัวนี้ 160 แรงม้าครับ ภายในก็จะมีจอนะครับ จอทัชสกรีน 8 นิ้วนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นไฟฟ้าเนาะเป็นเกียร์ 6 สปีดครับตัวนี้กระบะที่ลึกที่สุดของประเทศไทยนะครับฮะ
ต้องเป็นฟอร์ดเท่านั้น
ต้องเป็นฟอร์ดเท่านั้นนะครับผม
ค่ะมันแล้วมันดีขนาดเนี้ยดาวเริ่มต้นแค่นี้แล้วแบบผ่อนมันเยอะไหมคะแต่ละเดือนใช่ค่ะ
ผ่อนเหรอครับถูกมากเลยครับผมตอนนี้ผ่อนก็คือว่าไม่ถึงหมื่นเลยครับอยู่ที่ 9,900 บาทนะครับตัวนี้ครับ
โอ้
ยาวสูงสุดได้ 84 งวดนะครับถึง 7 ปีเลย
อืม แล้วราคาดีขนาดนี้มีของแถมอะไรให้ไหมคะ
ครับ ของแถมนะครับก็คือเรื่องของกระจังหน้านะครับสามารถเปลี่ยนเป็นฟอร์ดตัวใหญ่ได้นะครับฟิล์มเป็นเซรามิกนะครับก็คือ 60-40 แล้วแต่ทางลูกค้าเลือกได้
อืม
กระบะ liner ก็เป็นของฟอร์ดนะฮะเป็นกระบะ liner แท้นะฮะจากโรงงานเลย
อืม พูดเลยว่าของแถมจัดเต็มชุดแต่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมตอนนี้ชุดแต่งก็คือมาคุยกันนะครับชอบตรงไหนจุดไหนได้หมดเลยครับก็คือว่ามาคุยกับทางพี่เซลล์นะครับ
ถ้าเกิดคนที่แบบอยากสนใจมาดูวันนี้พี่ฝากช่องทางการติดต่อเลย
เบอร์โทรติดต่อทางโชว์รูมนะครับ 02 089 1476 นะครับ
โอ้โอเค
หรือจะเป็นเบอร์ผมนะครับเฉลิมครับ 086 319 9585 นะครับ
มีช่องทางทางออนไลน์ให้มาติดต่อไหมคะ
ก็ถ้าเป็นเพจนะครับก็เป็นนารานะครับฟอร์ดนาราสุวินทวงศ์นะครับ
อ๋อโอเคเลยค่ะใครสะดวกทางไหนก็ติดต่อมาได้เลยนะคะโอเคค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่เหลิมมากๆเลยนะคะ
ครับผมครับ
ต่อไปนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า 4,000 ของเรานั้นจะออกอะไรของนิสสันได้บ้างไปดูกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โชว์รูมนิสสันแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีตังค์แค่ 4,000 บาทออกรถรุ่นไหนของนิสสันได้บ้างไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้หนูมีตังค์อยู่แค่ 4,000 นะคะหนูสามารถออกรถรุ่นไหนของนิสสันได้บ้างคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวพี่แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยครับเป็นนิสสันมาร์ชนะครับผมโปรโมชั่นดาว
โอ้ ค่ะอันนี้พี่พูดได้เลย
3,900 ส่งเดือนละประมาณ 6,000 กว่าบาทครับ
โอ้3,900เองเหรอคะดาวเริ่มต้น
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้มันมีข้อดีจุดเด่นยังไงบ้างคะของคันนี้
ตัวนี้ก็คือจะช่วยให้ประหยัดน้ำมันนะครับผม
แล้วอย่างฟังก์ชันภายในหรือว่าดีไซน์นี่เป็นยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวพี่พาแนะนำดูด้านนี้เลยครับด้านนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับผมเกียร์ออโต้ขับง่ายขับสนุก
อ๋ออย่างนี้ก็คือจะเหมาะกับผู้หญิงที่แบบขับได้ง่ายๆขับสบายเหมาะสำหรับขับในเมืองด้วยใช่ไหมคะอ๋อนี่มันขับง่ายมากเลยใช่ไหมคะเพราะแบบเป็นเกียร์ออโต้เลยอืม
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ใช่ครับกระทัดรัดก็คือการขับขี่ก็คือสะดวกสบายประหยัดน้ำมันใช่ครับผม
อ๋อเคลื่อนไหวได้ง่ายโอ้ประหยัดน้ำมันด้วยอันนี้คือข้อดีเลยคือประหยัดน้ำมันค่ะ
ใช่ครับผมกับก็คือน้ำมันตอนนี้เลยครับขยับขึ้นขยับขึ้น
อืม น่าโอเคค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะผ่อนเราเริ่มต้น3,900นี้ผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่นะคะ
ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ6,000กว่าบาทเองครับผมผ่อนสบายสบาย
อืม 6,000กว่าบาทแล้วอย่างเงี้ยราคาขนาดนี้ดีขนาดนี้ แบบมีของแถมหรือว่าโปรโมชั่นอะไรให้ไหมคะ
ของแถมครบจัดเต็มเลยครับผมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
ถือว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับราคาเท่านี้รถที่แบบว่าขับง่ายประหยัดน้ำมัน
ก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นนิสสันนาวาร่านะครับผมเหมาะกับ้
โอ้ โอ
คุณผู้ชายหรือว่าใช้ในการขนของนะครับผม
ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ใช่ครับผมเป็นด้านนี้เลยครับ
ว้านิสสันนาวาร่าตัวนี้ก็ดาวเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 4,000 ครับผม
4,000 เท่านั้น
ใช่ครับ
ได้กระบะขนาดนี้แล้วอันนี้มันมีข้อดีจุดเด่นยังไงของมันบ้างคะ
จุดเด่นก็คือตัวนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะครับประหยัดน้ำมันเหมือนกันครับผม
อืม โอ้ยเห็นกระจังหน้าข้างหน้าก็คือใหญ่แล้วก็ดูสปอร์ตมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้แบบเครื่องยนต์หรือว่าช่วงล่างเงี้ยมันดีไหมคะที่เป็นรุ่นนี้
เครื่องช่วงล่างมีการปรับปรุงใหม่เรียบร้อยแล้วครับผมเป็นการยึดเกาะถนนได้ดีเหมาะในการขนของ
อืม
ขนของได้เยอะอะไรเงี้ยครับผม
ขนของหนักของโอ้ยถ้าแบบสมมติซื้อไปค้าขายก็สามารถซื้อไปได้เลยใช่ไหมคะขนของได้สบายข้างในมีดีไซน์ยังไงบ้างคะ
ใช่ครับเหมาะมากครับ ด้านในนะครับด้านในจะเป็นมากับออปชั่นเยอะเลยนะครับมาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะครับผม8นิ้ว
โหนี่ขนาดราคาเท่านี้ได้หน้าจอทัชสกรีนด้วยเหรอคะ
ใช่ครับผม
อืมแล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
แล้วก็ออปชันที่พวงมาลัยนะครับผมมี cruise control ด้วยปรับวิทยุด้านนี้ได้เลยครับส่วนด้านนี้จะเป็นระบบควบคุมเครื่อง
อืม อ
ควบคุมคืวามเร็วนะครับผม
ม สามารถปรับได้เลยที่เดียว
ใช่ครับผมในกรณีที่เราเดินทางไกลๆอยากจะเซตความเร็วสามารถเซตที่ปุ่มได้เลย
โอ้ดีมากเลยนะคะเนี่ยแล้วมี
ใช่
อะไรอีกบ้างคะภายในที่แบบจุดเด่นของคันนี้เลย
ตัวนี้ก็คือภายในจะมีมาพร้อมกับแอร์จะเป็นแอร์ด้านหลังนะครับผม
ค่ะ
แอร์โดยสารห้องโดยสารด้านหลัง
อ๋อมีแอร์ด้านหลังด้วยคนที่นั่งข้างหลังก็คือไม่ต้องร้อนแบบรอแอร์จากข้างหน้าเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะแล้วอย่างกระบะด้านหลังล่ะคะ
ใช่ครับผม กระบะด้านหลังก็จะยาวแล้วจะปรับปรุงมาใหม่นะครับผมก็คือจะยาวกว่าเดิมแล้วก็สูงกว่าเดิม
ดูแข็งแรง อ๋อยาวเออยาวจริงๆดูแบบแข็งแกร่งแล้วก็แข็งแรงมาก
ใช่ครับผมมาพร้อมกับกล้องรอบคันด้วยนะครับ
ๆตัวนี้มีกล้องด้วยนะในราคาดาวเริ่มต้น 3,900 มีออปชั่นเยอะขนาดนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับมีกล้องถอยหลังด้วย
โอเค แล้วอย่างคันนี้ผ่อนอยู่ที่เดือนเท่าไหร่คะ
ผ่อนเดือนละประมาณ 9,000 กว่าบาท
9,000 กว่าบาทเอง
ใช่ครับ
ของแถมจัดเต็มเหมือนเดิม
จัดเต็มเหมือนเดิมครับ
แล้วอยากจะให้พี่อะค่ะฝากช่องทางการติดต่อมาหน่อยค่ะเผื่อคนสนใจอยากมาดูหรือว่าทักมาสอบถาม
ครับผมถ้าสนใจนะครับติดต่อทางช่องทางด้านล่างนะครับผมหรือเบอร์โทร
โอเคด้านล่างเลย
0894040356 หนุ่มนิสสันมหานครสุวินทวงศ์นะครับ
ติดต่อพี่หนุ่มได้เลยนะคะถ้าเกิดใครสนใจรถนิสสันนะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แต่เรายังไม่หมดนะ มาแค่3โชว์รูมแต่ว่าเงิน 4,000 เราเนี่ยยังไปได้อีกหลายแบรนด์เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าต่อไปเนี่ยจะไปแบรนด์ไหนกันไปกันเลย ค่ะและตอนนี้นะคะก็อยู่ที่โชว์รูมมิตซูกันแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเงิน 4,000 บาทของเราเนี่ยจะออกรถรุ่นไหนของมิตซูได้บ้างไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูมีงบอยู่ 4,000 เนี่ยค่ะสามารถออกรถรุ่นไหนของมิตซูได้บ้างคะ
ครับ อ๋อมีครับผมเดี๋ยวเรามีทั้งหมด2รุ่นนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะครับว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับ
อืมค่ะ ได้เลยค่ะ
เราดูรุ่นแรกก่อนนะครับ ตัวนี้ชื่อว่ารุ่น Mitsubisi Mirage นะครับผม
มิลานนะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นรถ Eco Car นะครับเครื่องยนต์
ค่ะ
1.2 ลิตรนะครับ ก็เหมาะกับคนที่แบบว่าอาจจะต้องการความคล่องตัวนิดนึงนะครับ เป็นรถแบบแฮชแบ็ก5ประตู
โอ้กระทัดรัด
คล่องตัวนะครับ ประหยัดน้ำมันแล้วก็จอดง่ายสะดวกนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้เรามีแคมเปญก็คือใช้เงินออกรถอยู่ที่ 3,900 บาท
3,900 บาท
ครับผม แล้วก็ค่างวดอยู่ที่ตกประมาณ
โอ้
7,200 บาท
เงินดาวน์ไม่แพงค่างวดก็ไม่แพงอันนี้ก็คือถือว่าดีมากสำหรับรถสมรรถนะขนาดนี้
ค่างวดไม่แพงครับ งบ 3,900 บาท
สามารถขับทำงานในเมืองได้สะดวกเลย
ใช่ ใช่ครับขับในเมืองแล้วก็รถติดๆอะไรเงี้ยรถรุ่นนี้ก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะและอีกรุ่นหนึ่งอะคะเป็นรุ่นไหนคะ
อ๋ออีกรุ่นก็จะเป็น Mitsubisi อีกรุ่นหนึ่งนะครับเชิญครับ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น Mitsubisi Attrage นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรถอีโคคาร์แต่ว่าตัวนี้จะเป็นลักษณะของรถซีดาน
อ๋อ ค่ะ
เป็นรถเก๋งแนวซีดานนะครับผมตัวนี้
อ๋อ ค่ะและอย่างคันนี้ดาวเท่าไหร่นะคะ
ก็เหมือนกันครับเงื่อนไขเดียวกับตัวมิราจก็คือดาวน์ที่ 3,900 บาท ค่างวดตกอยู่ที่ประมาณ 7,500 บาทนะครับไอ้นี้
โอ้ 3,900 บาทเหมือนกันเลย
ใช่แล้วก็ลูกค้าจะได้ option อย่างอื่นที่เราแถมเพิ่มเติมให้นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับค่าพรบค่าจดทะเบียน
อืม
แล้วก็ชุดแต่งรอบคันเราแถมให้นะครับผม
ในราคาดาวขนาดนี้ทั้งสองรุ่นเลยใช่ไหมคะ
ทั้งสองรุ่นเราแถมเหมือนกันเลยครับ
ได้ทั้งของแถมประกันภัยชั้นหนึ่งเหมือนกันหมดเลยโอ้ถือว่าดีมากและอย่างไอ้รุ่นเนี้ยค่ะมีจุดเด่นของมันยังไงบ้างคะ
ใช่ ใช่ จุดเด่นของรุ่นแอททานะครับก็คือ 1 เป็นรถเก๋งที่ตัวถังค่อนข้างใหญ่
ค่ะ
ลูกค้าสามารถใช้เป็นรถครอบครัวได้เลยแล้วก็ท้ายด้านท้ายนะครับความจุ
อืม
450 ลิตรเนี่ยสามารถบรรจุของได้เยอะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางหรือว่าของใช้ส่วนตัวเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดไปแบบครอบครัวอย่างเงี้ยก็สัมภาระก็สามารถจุของได้เยอะครับ
อืม อืม เหมาะกับรถครอบครัวด้วยขนของไปเที่ยวในเมืองไปไหนได้หมดเลย
ใช่ ก็เหมาะกับยุคน้ำมันแพงนะครับปัจจุบันนี้น้ำมันก็ลิตรหนึ่งก็
ต่างจังหวัดได้ อืม
30 กว่าบาทใช่ไหมครับตัวนี้อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ 23.3 กิโลต่อลิตร
โอ้ถือว่าดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากเหมาะสำหรับเศรษฐกิจช่วงนี้
ใช่ครับ ใช่แล้วก็เรามี
ค่ะ
ก็เรียกว่าบริการหลังการขายไม่ว่าจะเป็นรับประกันคุณภาพ
ค่ะ
5 ปีฟรีค่าแรง 5 ปีแล้วก็บริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้กับลูกค้าด้วยตรงนี้เราก็ให้ลูกค้าเต็มที่อยู่แล้วครับ
อ๋อค่ะ ถือว่าดีมากเลย และอย่างเงี้ยค่ะช่องทางการติดต่อถ้าสมมติมีคนสนใจรถมิตซูอะค่ะ
อ๋อก็
สามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ครับลูกค้าที่สนใจรถยนต์ Mitsubisi แล้วก็สนใจแคมเปญมีงบแค่
ค่ะ
4,000 บาทอยากได้รถไปใช้งานนะครับก็ติดต่อมาที่
ค่ะ
Mitsubisi มหานครสาขาสุวินทวงศ์นะครับสำนักงานใหญ่เราอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์เขตหนองจอกนะครับเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
021174552 นะครับหรือจะติดต่อมาที่เพจของมิตซูป้ายแดงโปรแรงเราก็ได้นะครับเข้าไปที่
อืม
Facebook แล้วก็พิมพ์ว่ามิตซูป้ายแดงโปรแรงเราก็จะมีแคมเปญทั้ง2รุ่นแล้วก็มีรุ่นอื่นๆด้วยนะครับหรือจะติดต่อมาที่ผมครับที่ปรึกษาการขายชื่อบรรจงนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็
อืม ค่ะ
0988254856 ครับผม
อ๋อ ดีเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะอย่าลืมติดต่อมาหาที่พี่บรรจงหรือว่าทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ครับ
งานวันนี้ต้องขอบคุณพี่บรรจงมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะไปเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะพาไปดูแบรนด์ที่5ของเรากับเงิน
ครับขอบคุณครับ
4,000 บาทเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าสามารถออกรถรุ่นไหนได้บ้างไป้า ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โชว์รูมซูซูกิแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเงิน 4,000 บาทของเราเนี่ยจะออกรถรุ่นไหนของซูซูกิได้บ้างไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูว่ามีเงินอยู่ 4,000 บาท หนูสามารถออกรถรุ่นไหนของซูซูกิได้บ้างคะ
ได้ 2 รุ่นนะคะ รุ่นแรกนะคะจะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ Suzuki Ciaz GL นะคะ
อืม ค่ะแล้วเซียสเนี่ยมันมีจุดเด่นยังไงบ้างคะข้อดีของมัน
ตัวนี้นะคะจะออกแบบรูปทรงสวยงามนะคะ เครื่องยนต์นะคะ 1.2 cc นะคะ ตัวนี้นะคะประหยัดน้ำมันนะคะ
อืม
แล้วก็ค่อนข้างที่จะเก็บของได้เยอะค่ะ
แล้วอันนี้สามารถแบบขับในเมืองหรืออะไรได้ไหมคะขับในเมือง
ได้ค่ะตัวนี้เหมาะเลยค่ะที่จะขับในเมือง
อ๋อเพราะมันประหยัดน้ำมันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วจุดเด่นของมันมีอะไรอีกบ้างไหมคะตัวนี้
ตัวนี้นะคะเป็นตัวเริ่มต้นของ Ciaz GL เกียร์ออโต้นะคะ จะมีหน้าจอ
ค่ะ
7 นิ้วนะคะ พร้อมกล้องถอยหลังด้วยค่ะ
อ๋อแล้วพอดีแอบเห็นข้างหลังมันมีไอ้นี่ข้างหลังกว้างด้วยใช่ไหมคะเมื่อกี้
ใช่ค่ะ ช่องเก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างเลยค่ะ
อืมสามารถบรรทุกของหนักอะไรได้เลยได้หมดเลย
ได้ค่ะ
แล้วมันดีขนาดเนี้ยค่ะมันดาวอยู่ที่เท่าไหร่คะเริ่มต้น
ตัวนี้ดาวเพียง 3,900 บาทเท่านั้นค่ะ
3,900 บาทได้ขนาดนี้ราคาเท่านี้แล้วอย่างเนี้ยผ่อนจะอยู่ที่เท่าไหร่คะถ้าดาวแค่3,900
ใช่ค่ะ อยู่ 7,000 กว่าบาทต่องวดค่ะ
7,000กว่าบาทแล้วอย่างนี้มีของแถมอะไรให้ด้วยไหมคะ
มีประกันภัยชั้นหนึ่งของแถมมาตรฐานครบเลยค่ะ
โอ้ก็คือได้ประกันชั้นหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ
ของแถมอะไรก็คือจัดเต็มให้หมดเลยสำหรับราคาดาวเท่านี้ผ่อนเท่านี้กับรุ่นเซียสแล้วอย่างนี้มีรุ่นอีกรุ่นหนึ่งรุ่นไหนนะคะที่
ใช่ค่ะ จะเป็นรุ่น Swift GL ค่ะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูรุ่น Swift กันเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วอย่าง Swift เนี่ยค่ะเราราคาดาวเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อยู่ที่ 3,900 บาทค่ะ
โอ้3,900แล้ว3,900เนี่ยข้อดีของมันมีอะไรบ้างคะไอ้ตัว
ตัวนี้นะคะจะเป็นรถ Eco Car นะคะ เครื่องยนต์ 1.2 ลิตรนะคะ
อืม
ตัวนี้นะคะรูปทรงสวยงามค่ะแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะ
โอ
สามารถพับเบาะได้นะคะ
้
เก็บของจุของได้เยอะค่ะ
อืมประหยัดน้ำมันก็คือช่วงนี้ก็คือดีด้วยนะคะเพราะน้ำมันขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ขับได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะตัวนี้นะคะสามารถที่จะแต่งได้หลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจะติดสติกเกอร์หรือว่าใส่ชุดแต่ง
ค่ะ ไม่ด้วย อ๋อ อืมเห็นเต็มเลยว่าเขาเอาไปแต่งกันเยอะก็คือแต่งออกมาก็คือสวยหมดเลยเอาไปทำแบบยังไงก็สวยใช่แล้วอย่างเงี้ยค่ะราคาดาวอยู่ที่3,900ราคาผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ผ่อนไม่แพงค่ะ อยู่ที่ 8,100 กว่าบาทต่องวดเท่านั้นเอง
8,000กว่าบาทเอง
ใช่
มีของแถมอะไรให้ไหมคะสำหรับเจ้าสวิฟตัวนี้
ตัวนี้นะคะก็มีพวกประกันภัยชั้นหนึ่งให้เหมือนกันนะคะ ของแถมก็มาตรฐานเหมือนกับรุ่น
อืม โอ้
Suzuki Ciaz
ได้ประกันก็ถือว่าคุ้มแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดมีคนสนใจรถยนต์ซูซูกิค่ะสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะก็ถ้าสำหรับลูกค้าที่สนใจรถยนต์ Suzuki นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นจะเป็นรุ่น Swift นะคะ หรือ Ciaz หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจ Suzuki มหานครออโต้กรุ๊ปนะคะ หรือช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูแบรนด์สุดท้ายกันเลยนะคะก็คือ MG เราจะไปดูกันว่าเงิน 4,000 ของเราจะออกรถรุ่นไหนของ MG ได้บ้างไปดูกันเลย และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โชว์รูมสุดท้ายของมหานครออโต้กรุ๊ปแล้วค่ะก็คือ MG นั่นเองเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเงิน 4,000 บาทของเราเนี่ยจะออกรถอะไรได้ที่ MG บ้างไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ หนูมีเงินอยู่ 4,000 บาท
สวัสดีครับ
อยากให้พี่แนะนำรถหน่อยว่าหนูสามารถออกรถรุ่นไหนได้บ้างคะ
ครับในส่วนของงบ 4,000 บาทนะครับเดี๋ยวขอแนะนำก่อนเลยสำหรับในส่วนของลูกค้าที่ประกอบกิจการนะครับค้าขายหรือบรรทุกของสิ่งต่างๆนะครับขอแนะนำเจ้าตัวนี้เลยครับ New MG Extender นะครับกระบะพันยักษ์นะครับทั้งเก่งกว่าฉลาดกว่าและประหยัดน้ำมันมากกว่านะครับ
อืม
สำหรับตัวนี้เลยนะครับดาวเริ่มต้นเพียง 3,900 บาทครับและผ่อนนานสูงสุด 7 ปี เดือนละ 9,900 กว่าบาทครับ
หูดีมากค่ะ แล้วเนี่ยจุดเด่นของมันอ่ะเด่นกว่าตัวอื่นรุ่นอื่นยังไงคะ
ใช่ครับ เด่นกว่าคือ 1 ใหญ่กว่า ประหยัดกว่าและฉลาดกว่าครับน้ำมันประหยัดกว่าและในส่วนของใหญ่กว่าก็คือ body นะครับในส่วนห้องโดยสารและกระบะท้ายนะครับที่บรรจุได้เยอะกว่าลึกกว่าครับ
ดูแบบแข็งแรงแข็งแกร่งมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้เหมาะสำหรับบรรทุกของหนักอย่างนี้ค้าขายก็เหมาะเลยใช่ไหมคะ
ค้าขายเหมาะเลยครับพ่อค้าแม่ขายนะครับเหมาะเลยไม่ต้องใช้เงินดาวเยอะนะครับใช้เงินออกรถเพียง 3,900 บาทครับก็ได้เจ้าตัว MG Extender ของเราไปขับได้แล้ว
โอ้ งั้นข้างในเป็นยังไงบ้างคะฟังก์ชันข้างในระบบ
ครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันได้เลยนะครับตัวภายในตัวกระบะหลังจะเปิดได้
โอ้
90 องศาเลย
90 องศาเลย
ใช่ครับและโดดเด่นนะครับคุณน้องคือภายในนะครับจะเป็นดำน้ำตาลนะครับดีไซน์ตัดกับในตัวรถมากเลยนะครับ
ค่ะ โอ้ดีไซน์เก๋มากเลยดำน้ำตาลมันดูแบบคุมโทนเป็นโทนเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ และเจ้าตัวนี้เป็นปุ่ม push start ครับผมปุ่ม push start และในส่วนของหน้าจอเซ็นเซอร์หลังและกล้องถอยหลังเรามีให้ในเจ้ารุ่นนี้เลย
โอ้ โห
นะครับหน้าจอ
ใน
10 นิ้วเลยครับ
หน้าจอ 10 นิ้วได้ขนาดนี้เลยเหรอคะในราคาเริ่มต้น 3,900
ใช่ ได้ขนาดนี้เลยครับ ได้ขนาดนี้เลยใช้เงินออกรถน้อยด้วยได้
โหดีมาก
option และในส่วนของประสิทธิภาพในการใช้งานของรถคุ้มค่ามากด้วยนะครับ
คุ้มค่ามากจริงๆค่ะ แล้วอย่างนี้อะค่ะ ในงบแค่ 4,000 มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวเหรอคะ
สำหรับในส่วนของงบดาว 3,900 บาทนะครับ
ค่ะ
มีเจ้าตัวกระบะพันยักษ์ของเรา MG Extender แล้วเรายังมีในส่วนของรถครอบครัวอีกนะครับ
ว้าว ยังมีอีกคันนึงอีกรุ่น
เดี๋ยวเราพามาชมในส่วนของเจ้าตัวนี้เลยครับ MG HS SUV Premium สำหรับในส่วนของรถครอบครัวนะครับที่เป็นที่นิยมณตอนนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างนี้มันเด่นยังไงคะที่เป็นรถครอบครัวเพราะว่าแบบอันอื่นก็รถครอบครัวเหมือนกัน
หนึ่งนะครับในส่วนของตัวเจ้า MG HS นะครับตัว SUV ตัวนี้ในส่วนของไฟหน้านะครับตัวนี้เป็นไฟ
ค่ะ
daytime นะครับและในส่วนของตัวนี้กล้องรอบคันเลยครับลูกค้า
อืม
เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายในในตัวรถนี้กันดีกว่า
ได้ค่ะ
และในส่วนของภายในนะครับเจ้าตัว MG HS ตัวนี้ในส่วนของตัวนี้เป็นรุ่นท็อปเลยนะครับเราจะสังเกตได้ในส่วนของสีภายในจะเป็น two-tone คือดำแดงนะครับ
โอ้ สวยมาก ดูไฮโซ
ใช่ครับ
ใช่
เราก็ในส่วนของตัวนี้นะครับเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะครับมีไฟ ambient light รอบคันด้วยนะครับในส่วนของตัวนี้
โอ้
ปุ่มในโหมดการขับขี่นะครับ Sport Super Sport มีในเจ้าตัวนี้เลย
อ๋อ มีให้เลือกโหมดในการขับขี่ได้ด้วยใช่ไหมคะ
มีในนี้เลยนะครับ
อ๋อ
และที่สำคัญนะครับ เป็นจุดเด่นในส่วนของตัว MG HS ตัวนี้ก็คือในส่วนของหลังคาสลูป้
ค่ะ โอ
นะครับที่บานเต็มนะครับ
โอ้
สามารถเปิดได้ครึ่งหนึ่งเลย แต่ตอนนี้คือเราเปิดม่านสลูปอยู่นะครับเดี๋ยวเราชมภายใน
โอ้ยมันเพิ่งเคยเห็นสลูปที่แบบเต็มเต็มหลังคาขนาดนี้คือใหญ่มาก
ใช่ครับ มีในเจ้าตัว MG HS คันนี้เลย
โอ้โหแล้วมันดีขนาดนี้ค่ะราคาเต็มของมันแล้วก็ราคาผ่อนนี่อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ MG HS รุ่นท็อปสุด ราคา 1,119,000 บาทนะครับ ผ่อนสูงสุดนาน 7 ปี ผ่อนเพียงเดือนละ 15,098 บาทนะครับ
โห ลดราคาเป็นล้านใช้เงินออกรถแค่ 3,900 บาทก็สามารถขับออกไปได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ออกรถเพียง 3,900 บาทเท่านั้นนะครับ คุณลูกค้าก็สามารถนำเจ้าตัวนี้ออกไปขับได้เลยครับ
โหถือว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการออกรถและใช้เงินออกรถน้อยแล้วก็ผ่อนสบายก็คือคันนี้ก็คือเหมาะมากให้พี่เบลเนี่ยค่ะฝากช่องทางการติดต่อหน่อยเผื่อว่าจะมีคนสนใจมาดูหรือว่าทักมาสอบถามค่ะ
ได้เลยค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจในส่วนของตัว MG HS SUV Premium เจ้าตัวนี้นะครับ ออกรถเพียง 3,900 บาท สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางเพจ MG กรุงเทพสาขาสุวินทวงศ์หรือเพจ MG กรุงเทพออกรถง่ายป้ายแดงนะครับ หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ 020891642 นะครับ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม MG กรุงเทพสำนักงานใหญ่สาขาสุวินทวงศ์ได้เลยครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่บอนนี่มากๆเลยนะคะ
ยินดีมากเลยค่ะ
แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ 6 โชว์รูมที่สายป่านพาไปดูนะคะที่มหานครออโต้กรุ๊ปค่ะสำหรับคนงบน้อยนะคะที่อยากออกรถในงบแค่ 4,000 บาทค่ะซึ่งถือว่าดีมากๆสำหรับเศรษฐกิจในยุคนี้แล้วก็ใครที่อยากออกรถแต่แบบมีงบน้อยก็คือต้องมาที่มหานครออโต้กรุ๊ปเลยนะคะเพราะว่ามีให้เลือกถึง 6 แบรนด์ด้วยกันเลยทีเดียวสามารถเดินดูได้เลยนะคะว่าเราชอบรถแบรนด์ไหนรุ่นไหนหรือว่าออปชั่นยังไงก็คือสามารถไปดูได้ทุกแบรนด์เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะที่ต้องการจะออกรถในงบแค่ 4,000 บาทแล้วก็คลิปต่อไปนะคะสายป่านจะพาไปทำอะไรก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สายป่านลาไปแล้วสวัสดีค่ะ